สนับสนุนโดยหูฟังบลูทูธคาวา แบตอึดคุยทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จ คุยต่อเนื่อง 30 ชั่วโมง สนใจสั่งซื้อได้ที่ LINE @KAWAThailand ราคา 299 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้นะฮะเราพาทุกท่านเนี่ยมาชมกับรถบัส 6 ล้อยางใหญ่นะฮะเป็นHino RK8J ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง J08E UD 251 แรงม้านะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับ ก็ช่วงล่าง 10 น็อตเบรกแห้ง Full Air Brake ตัวถังนะฮะตัวถังจากอู่จงเจริญบัสบอดี้จำกัดบ้านโป่งนะครับ โอเค เรามาดูกันรอบๆนะฮะว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็ห้องเครื่องช่วงล่างเป็นยังไงนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่กระจังหน้าครับประมาณนี้ด้านหน้า ก็จะเป็นเครื่องท้ายนะครับ รหัส RK เนี่ยก็จะเป็นหัวกระซีแท้ Hino 6 ล้อเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Hino มีบัสขนาดใหญ่ที่ขายในเมืองไทย 2 รุ่นหลักๆเลยนะฮะก็จะมี RK251 และ RM380 เจ้า RK8J เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง Hino J08E 251 แรงม้า 6 เกียร์ ZF 6 เกียร์เดินหน้านะฮะอันนี้คัสซีก็จะเป็นคัสซีแบบเต็มแบบรถบรรทุกเลยฮะช่วงล่างแหนบหน้าหลังเลยนะอันนี้ส่วนเจ้า RM1E เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างถุงลมคัสซีแบบ duck frame หรือท้องเรือนั่นเองถุงลม หน้าหลังนะฮะหน้าคานแข็งหลังเขาควายอันนี้เครื่อง E13C 6 เกียร์ ZF เดินหน้านะฮะอันนี้ไฟหน้าบัสครับสวยมาก ก็จับเป็นหลอดฮาโลเจนแล้วก็ตัดหมอกนะฮะตัดหมอกสีนี้สีส้มเนาะกระจังหน้าก็มีโลโก้ Hino สองใบปัดกระจกมองข้างครับ ล้อหน้าก็จะเป็นล้อ10น็อตนะครับ ล้อ10น็อตล้อเดิมโรงงานเลยนี้แล้วก็ ยาง Bridgestone R157 ไซส์ยางก็ 11R ขอบ 22.5 ดรัมเบรกนะครับ ระบบรองรับน้ำหนักด้านหน้าก็จะเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบ ด้านข้างก็จะเป็นเก๊ะวางของนะฮะ เพลาท้ายครับนี่เพลาท้าย Hino ดุม10น็อต ด้านท้ายก็จะเป็นแหนบเช่นกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกันโคลงแล้วก็โช้ค ส่วนเจ้าคอนเดนเซอร์แอร์หรือว่าแผงคอนแอร์นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือแผงคอนเดนเซอร์แอร์นะฮะซึ่งจะดูดเข้าไปข้างในแผงนี้เนี่ย ก็จะดูดลมจากด้านนอกเข้าไปนะครับ แล้วก็เก๊ะห้องเครื่องด้านข้างนะครับ นี่หน้าตาของ Hino J08E-UD 251แรงม้าน่าจะเป็นเครื่องรุ่นเดียวกับที่ว่าวางในซีรีส์251นะครับ น้ำมันอะไรอันนี้ Power ป่ะ อันนี้น่าเป็นกล่องฟิวอันนี้ก็จะเป็นฟอยล์กันความร้อนนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไดชาร์จนะครับแล้วก็ คอมเพรสเซอร์แอร์คอมแอร์เดนโซคอมใหม่ด้วยมั้งเนี่ย สภาพกริบเลยครับ RK เครื่องท้ายนี่ห้องเครื่องครับผม RK8J โอ้ชอบมากเลย Hino J08E-UD 6 สูบครับผมขนาด CC ก็ 7,684 CC ยูโร 3 ตัวนี้ อัตราทดเกียร์นะครับ ก็เกียร์1เนี่ย 8.189 ส่วนเกียร์ 6 ออกรอบต่อรอบนะฮะเฟืองท้ายก็ 4.30 ถ้าจะเป็น 14.3 นะฮะ ท่ออินเตอร์ครับท่ออินเตอร์แล้วก็ท่ออากาศเทอร์โบนะนี่ท่ออินเตอร์ก็ นี่ฮะอันนี้คือส่วนที่ออกไปจากอินเตอร์นะ เข้าห้องเผาไหม้ฮะนี่ แล้วก็ข้าม หลักเครื่องไปนะข้ามฝาวาล์วเครื่องแล้วก็ ตรงนี้เข้าอินเตอร์ตรงนี้ นี่ กดที่ตาม นี่อันนี้ก็จะเป็นแผงอินเตอร์ครับ นี่ อันนี้แผงอินเตอร์ด้านในก็เป็นหม้อน้ำครับ อันนี้ก็ ท่ออากาศนะฮะท่อเทอร์โบที่ว่าเทอร์โบดูดเข้าเทอร์โบแล้วก็อันนี้ส้มนี่ก็จะเป็นท่อที่เทอร์โบอัดเข้าอินเตอร์นะครับประมาณนี้ ตัวกรองอากาศก็อยู่ในห้องเมื่อกี้เลยครับอันนี้จะเป็นหม้อน้ำอันนี้ก็ถังพักน้ำนะฮะอันนี้ก็พัดลม ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ย เติมมันเครื่องปะอันนี้ก็ระบายไอ นี่ก็ท่อน้ำครับ สไตล์บัสก็ประมาณนี้เลยครับจะเป็นแบบท่ออินเตอร์ข้ามฝาวาล์วนะ ไดชาร์จลูกหนึ่งคอมเพรสเซอร์แอร์ ลูกใหญ่เลยครับ อันนี้ก็คัสซีครับบั้นท้าย อันนี้ก็จะมี การ์ดบังตรงพัดลมนะฮะ เผื่อว่าบางที อาจจะมีอะไรเข้าแบบไปตีไปพัดประมาณนั้นนะฮะ กรองอากาศนะครับ กรองอากาศลูกใหญ่มากครับลูกเบอเร่งเลย อุ้ย ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเก้วางของอันนี้ก็ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวถังจงเจริญบัสบอดี้ความยาว12 เมตร นี่ประมาณนี้ ประตูหน้านะฮะประตูฝั่งซ้ายก็จะมีหนึ่งบานประตูตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีฉุกเฉินอีก ท้ายอีกหนึ่งบานนะฮะแล้วก็ คนขับ มาดูตรงคนขับก่อนนะฮะ ประมาณนี้ นี่ประตูแยกเลยครับ อันนี้ก็น่าเป็นแฮนด์วาล์วเบรกมืออันนี้ คันเร่ง เบรกคลัตช์นะฮะ โอ้โหคันเร่งช้าเหมือนกันนะ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะอันนี้ก็เป็น power inverter น่าจะแปลงไฟจาก 24 โวลต์เป็น 220 นะฮะอันนี้ ก็อยู่ตรงใต้คนขับแล้วก็จะมีถังดับเพลิง ที่วางแก้วตรงคนขับแล้วก็ที่เปิดประตูนะฮะโอเคครับเดี๋ยวพามาดู ด้านในกัน เมื่อเข้ามาด้านในก็จะพบกับถังดับเพลิงแล้วก็ที่นั่งของผู้ช่วยกัปตันนะฮะ นี่มีราวจับด้วย ตรงคอนโซลหน้านะครับนี่เกียร์เดินหน้า6เกียร์ครับ หน้าปัดฮะ ก็จะมีความเร็วครับตันที่140วัดรอบครับ นี่ครับแล้วก็ วัดลมนะฮะ ลมก็อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ9ปอนด์ป่ะประมาณ ไม่ถึงประมาณ8ปอนด์นะฮะประมาณ8ปอนด์ครึ่งประมาณเนี้ย อันนี้ก็วัดน้ำมันความร้อนนะครับ อันนี้ก็อ๋อมีวัดแบตด้วยเนี่ย แล้วก็จะมีสวิตช์ตัดไฟนะฮะสวิตช์ควบคุมอุปกรณ์ไฟต่างๆ พอร์ต USB นะครับ USB charger แล้วก็สวิตช์ตัดไฟสวิตช์ควบคุมไฟต่างๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งรอบเครื่องนะฮะนี่ อันนี้ก็จะมีบอกเลยเห็นไหม RK8J เห็นไหม เนี่ยอัตราทด 4.300 Hino Motor Manufacturing ประเทศไทยนะครับประมาณนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จอ Android นะฮะสำหรับควบคุมเครื่องเล่น อันนี้ก็จะเป็นตัวปีเครื่องเสียงนะฮะมีไมค์พร้อมแล้วก็มีที่เสียบ USB พร้อมเลยนะครับ อันนี้ก็สวิตช์ควบคุมแอร์นะฮะ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ที่ 19.5 องศามาแล้วก็ได้เวลาชม งานภายในของคันนี้กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นราวเลสกั้นตรงบริเวณหลังคนขับนะครับ เนี่ย ราวเลสเป็นเลสดัดสวยๆเลยครับตัวเบาะก็จะเป็นสีครีมครับ สีครีมแล้วก็มาพร้อมกับ belt เข็มขัดนิรภัย เนี่ยตรงผนังด้านข้างนะครับก็จะเป็นวอลเปเปอร์ลายไม้นะก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนสีครีมครีมอะไรง่ายสีครีม กระจกแล้วก็ม่านนะครับม่านสีครีมเช่นกัน แล้วก็ตรงบริเวณเสาเว้นเสาก็จะมี ค้อน ทุบกระจก มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ แล้วก็ตรงด้านบนนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายขวาก็จะเป็นบอกแอร์นี่ช่องแอร์เห็นไหมแล้วก็เครื่องเสียงนะฮะ ลำโพงก็จะอยู่ตรงบริเวณเก๊ะวางของด้านบนนะครับ นี่บันท้ายประมาณนี้ อันนี้รูเสียบไม้ปะเนี่ยใช่ไหม เหมือนรูเสียบไม้เลย อันนี้ก็จะเป็น พัดลมดูดอากาศนะครับพัดลมแอร์นะก็จะดูดอากาศจากด้านท้ายนะครับแล้วก็จะอัดไปตามปล่องซ้ายขวาเนี่ย ด้านท้ายก็จะมีที่นั่งอยู่5ที่นั่งนะครับ5ที่นั่ง แล้วก็อันนี้คือประตูฉุกเฉิน โอเคครับได้เวลามา ชมตรงบริเวณที่นั่งนะครับว่า มีอะไรให้ผู้โดยสารบ้างนะฮะอันนี้ก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับลูกค้านะฮะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการสั่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะฮะต้องการเพิ่มเติม option อะไรตรงที่นั่งผู้โดยสารบ้างนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับที่วางแก้วน้ำก็ เบาะละตัวนะครับแล้วก็ที่วางของตรงบริเวณหลังเบาะแล้วก็ที่วางเท้านะครับแล้วก็นี่เลยครับนี่คือสิ่งสำคัญนะยุคนี้ครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่5นะฮะ ของตัวเรานะฮะก็จึงต้องมีพอร์ตชาร์จ USB มาด้วยนี่เลยครับ5โวลต์ 2.4 แอมป์ ชาร์จแรงเลยฮะชาร์จเร็วๆเลยแล้วก็จะมีไฟนะครับสวิตช์ไฟตรงบริเวณตรงหัวแล้วก็ ช่องแอร์นะครับปล่องแอร์ที่ว่าเป่า หัวนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงบริเวณเพดานครับก็จะเป็นไฟ LED สีขาวสวยดีกันนะ สวยดีแล้วก็อันนี้จะเป็น LED ซ่อนอยู่ข้างในนะก็จะเป็นสีออกนวลเหลืองๆสวยดีครับ งานภายในนะสวยดี โอ้ แนวเรียบๆนะเรียบๆหรูๆนะฮะรถโรงเรียน นี่แล้วก็จะมีพนักพิงแขนด้วย บริเวณเบาะด้านนอกนะฮะ ใช้ได้เลยครับผมสำหรับ งานต่อ ตัวถังอู่จงเจริญบัสบอดี้นะฮะ สวยงาม เอาเรื่องนะฮะงานดีครับผม นี่ตรงพื้นกลางนะครับก็จะเป็นพื้นยาง ยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจตัวถังรถบัสนะครับสนใจต่อรถบัส มินิบัสนะฮะก็ลองติดต่อได้ที่อู่จงเจริญบัสบอดี้ตามนี้เลยนะฮะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เพจนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ